เดี๋ยวจะพาทำน้ำยากำจัดเพลี้ยอ่อนสูตรที่ได้ผลจริงและง่ายที่สุด เชื่อได้เลยว่าทุกคนทำได้ครับ สูตรนี้นะครับเรียกว่าสูตรน้ำมันกำจัดเพลี้ยครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือน้ำ นะครับ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ ในส่วนของน้ำเนี่ยเราจะใช้หนึ่งลิตรนะครับ ขวดนี้เป็นขวด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันหนึ่งลิตร ถ้าเกิดเรามีกระบอกลิตรตวงหนึ่งลิตรพอดีนั่นคือปริมาตรนะครับ ถ้าเราไม่มีเราสามารถเอาไปชั่งได้นะครับ น้ำ หนึ่งกิโลจะเท่ากับหนึ่งลิตรพอดีนะครับ ถ้าเราจะตวงแบบเป๊ะๆนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ก็คร่าวๆก็ได้ว่าประมาณเนี้ยประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ก็จำๆเอาไว้นะครับ ในส่วนที่สองก็คือน้ำมันพืชเนี่ย น้ำมันพืชเนี่ยจะใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำกัดเลย แต่แต่นะครับ วันนั้นน่ะผมเอาน้ำมันรำข้าวมา แฟนบ่นนะครับ บอกว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยมันแพงกว่าน้ำมันปาล์ม วันนี้เลยขออนุญาตใช้น้ำมันปาล์มเพราะมันถูกกว่านะครับ อันดับที่สามก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานที่เราทำเองครับ ก็จะต้นทุนก็จะประหยัดลงมาอีกนะครับ อันดับสี่ก็คือช้อนช้อนโต๊ะนะครับ เพราะเราจะใช้เป็นตัวตวงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งคือไซลิงนะครับ เนื่องด้วยบางทีเนี่ยเราใช้ช้อนเนี่ยช้อนเนี่ยเวลามันเทเนี่ยมันลำบากนะครับ เราอยากจะรู้ว่าหนึ่งช้อนเนี่ยช้อนมันกี่ซีซีนะครับ เราก็เอาไซลิงมาดูด แล้วก็จำไว้ว่าเท่าไหร่ ใช้ไซลิงดูดมันง่ายกว่านะครับ เอาครับ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะครับ เปิดฝาขวดน้ำนะครับ ต่อไปช้อนนะครับสำหรับตวง เราก็จะตวงน้ำมันพืชนะครับ ใช้เท่าไหร่นะครับ น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยเราจะใช้น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตวงน้ำมันพืช นะครับ สองช้อนโต๊ะ มาดูกันก่อนว่าหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยมันกี่ซีซี เพราะว่าผมเคยเทแล้วเนี่ย ช้อนเนี่ยมันหก มันลำบากนะครับ จะใช้ไซลิงดีกว่า แล้วตอนหลังเราก็จะจำห้าซีซีครับ ประมาณห้าซีซีนะครับ ก็เหลือนิดหน่อยนะครับ คราวนี้เซซะว่า อ่า ห้าซีซีหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะก็สิบซีซีนะครับ คราวนี้ จะดูด น้ำมันจากขวดเนาะมันก็ไม่อนามัย อันนี้เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวอีกนะครับ ยังไงเราก็ต้องเทช้อนอยู่ดี นะครับ แต่ว่ามันจะ ไม่หกเลอะเทอะ อ่ะโอเคแล้ว สองช้อนโต๊ะ ใช้สองช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับผมเคยลองแล้วนะครับสองช้อนโต๊ะเนี่ยกำลังดี เคยลองไปถึงที่สี่ช้อนโต๊ะเอาไปฉีดนะครับใบไหม้ครับ เพลี้ยตายนะครับตายเร็วด้วยแต่ ผักของเรานะครับก็เหี่ยวไปด้วยไม่ถึงกับตายนะครับแต่ต้องรอแตกยอดใหม่ครับนะครับ อันเนี้ยพอใส่ไปแล้วอ่ะจะเห็นได้ว่าน้ำมันเนี่ยมันแยกชั้นนะครับเพราะว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ยก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเข้ากันไม่ได้นะครับคราวนี้ไอตัวที่จะสามารถทำให้มันน้ำกับน้ำมันเนี่ยเข้ากันได้กลมเกลียวเป็นพี่น้องนะครับคือตัวน้ำยาล้างจานนี่เองนะครับน้ำยาล้างจานเนี่ยผมก็ใส่สองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับครับ โอ้ย สองช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากใส่ทั้งสองตัวไปแล้วนะครับส่วนผสมมีแค่สองอย่างง่ายๆเลยครับนะครับคราวนี้ก็ปิดฝานะครับ ขวดเนี่ย ต้องใหญ่กว่าหนึ่งลิตรเพราะเราจะได้มีพื้นที่สำหรับการเขย่านะครับ จากนั้นเราก็เขย่า แค่นี้ครับ เสร็จแล้วง่ายมากเสร็จแล้วง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ น้ำกับน้ำมันมันเข้ากันได้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเนี่ยจะถูกเขาเรียกอะไรอะ ถูกทำให้เป็น เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆนะครับล่องลอยอยู่ในน้ำนะครับแล้วมันก็จะขุ่นอยู่อย่างเงี้ยเหมือนน้ำนมนะครับ เวลาไปฉีดปุ๊บเนี่ย เม็ดมันก็จะไปเกาะตัวแมลงอย่างที่ว่านะครับแล้วแมลงก็จะตายนะครับ ง่ายมากเลยสูตรเนี้ยง่าย น้ำน้ำมันพืชคือบ้านไหนก็มีครับ แล้วมันก็ตายจริงๆนะครับสูตรอื่นจริงๆก็มีนะครับอาจจะใช้น้ำมะนาวใช้ ยาเส้นนะครับพริกแต่คราวนี้พวกนี้บางทีต้องหานะครับอย่างยาเส้นเนี้ยก็ต้องไปซื้อมาหาบางทีก็หาไม่ง่ายนะครับขี้เถ้าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่เราก็อาจจะต้องมีขี้เถ้านะครับซึ่งเราต้องเอามาหมักน้ำนะครับอันนั้นก็ได้ผลเหมือนกันนะครับไว้จะแชร์กันต่อนะครับแต่ว่าสูตรนี้ง่ายที่สุดและได้ผลสูตรนี้ข้อดีคือง่ายนะครับและเห็นผลจริงนะครับแต่มันก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียคือนะครับ ถ้าเราใช้น้ำมันเยอะเกินไปเนี่ยใบไหม้นะครับ นะใบไหม้นะครับเพลี้ยตายนะครับแต่ผักเราก็ไหม้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ใช้ต้องระวังนะครับอย่าใช้มากอย่าใช้เยอะบางทีใช้บ่อยเนี่ยน้ำมันมันเกิดการสะสมเคลือบใบเนี่ยใบก็อาจจะไหม้ได้นะครับเวลานำไปใช้นะครับเราก็เอาตัวนี้เนี่ยนะครับไปเทใส่กระบอกฉีดนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ เขย่านิดนึงก็ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ กระบอกฉีด เวลาฉีดนะครับ เราต้องฉีดให้โดนตัวนะครับ ซึ่งเพลี้ยอ่อนเนี่ยเขาจะชอบอยู่ตามใต้ใบนะครับ เราอาจจะต้องพลิกนะครับ ดูตรงส่วนของใต้ใบนะครับ ว่าเขามีซ่อนอยู่ นะครับ เขาจะซ่อนอยู่ตามใต้ใบนั่นแหละนะฮะ แล้วเราก็ต้องฉีดให้โดนตัวนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นแบบโดนตัวถึงจะตายนะครับ ไม่ใช่มีกลิ่นหรือมีสารที่จะไปไล่หรือเป็นพิษอะไรกับเขานะครับ อันเนี้ยฉีดปุ๊บโดนตัวนะครับ น้ำมันไปเกาะตัวทำให้เขาหายใจไม่ออกตายนะครับ เนี่ยเราก็ นะครับพลิกใต้ใบนะครับ แล้วก็ ฉีดได้เลยนะครับ เนี่ย พอฉีดนะครับ มันจะเป็นมันๆ มันๆหน่อยพอแห้งแล้วมันก็จะมันๆนะครับ ลองนึกถึงเวลาน้ำมันรั่วนกไปโดนน้ำมันดิบอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ขยับไม่ได้ ใช้ชีวิตลำบากแล้วก็ตายไป ก็ประมาณนั้นนะครับ หากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ